ครับผม ตอนนี้ยังอยู่ที่ท่าแร่นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูบ้านโบราณอีกหนึ่งหลังนะฮะ อันนี้จะเป็นโบราณมากนะฮะ ก็ดูเอาครับ โบราณไม่โบราณก็ต้นโพจนขึ้นไปปกคลุมนะครับ คือทั้งหลังนี่คือมีแต่ต้นโพเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นบ้านโบราณ อยู่ข้างใน เป็นรากต้นโพแบบขึ้นตามผนังนะครับ เยอะ เยอะมาก เดี๋ยวพามาดูข้างหน้าก่อนแล้วค่อยเข้าไปข้างใน อันนี้จะอยู่ใจกลางของท่าแร่นะครับ ดูมีมนต์ขลัง เหมือนเป็นประตูเหมือนจะเป็นมีหกล็อกเนาะ หก หกประตูนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายภาพก่อน โอเค เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวค่อยเข้านะ เดี๋ยวผมมาอ่านดูอะไร น่าจะเป็นประวัติเนาะ เนี่ย บ้านโบราณหลังนี้เป็นบ้านของนายหนูศรีวรกุลนะฮะ อะไรนี่ น่าจะเป็นอีกชื่อหนึ่งมั่งชื่อเฮียนเรียนดึงดึง น่าจะเป็นชื่อของคนชื่อนายหนูนี่เนาะ และนางหนูนาอุปพงศ์นะ อันนี้ก็สร้างตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะ โดยประมาณนะครับ หรือพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองนะครับ ก็ประมาณ ก็เป็นร้อยปีได้แล้วนะที่นี่ และดูแบบมีมนต์ขลังเนาะ สุดยอดเลย อ่ะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปด้านในบริเวณด้านในนะครับ เป็นบ้านแบบ ทรงแบบ ยังไงเหมือนจะเป็นสองชั้นเนาะ แต่ว่ามัน ผุพังแล้วนะครับ น่าจะเป็นสองชั้นเพราะดูจาก ดูเหมือนเป็นรู เป็นรูเป็นรูเหมือน เป็นที่แบบใส่ไม้ ชั้นที่สอง โอ้ จุดนี้คือ เย็นมากเลยนะครับ เพราะว่าปกคลุมด้วยต้นโพเนาะ ดูดูต้นโพ เป็นรากเลยนะ รากต้นโพ จะไปดูอีก ห้องนู้นนะครับห้องแต่เดินไปทางนี้ไม่ได้เพราะมันเป็น เหมือนเป็น ก้อนหินอะไรถล่มถล่ม เนี่ย สุดๆเลย ไม่เข้าดีกว่าเพราะกลัว <laughs> ไม่ใช่กลัวอะไรนะกลัวมัน ผุพังอ่ะ พอดูดูจากตรงนี้แล้ว เหมือนจะมีการแบบ แยกออกจากกัน ดูดูไม้ครับ ก็ เอียงๆแล้วเนาะ อ๋ออันนี้ก็อยู่คู่กับ ท่าแร่มา น่าจะตั้งแต่ เริ่มมีท่าแร่นะครับ น่าจะเป็นบ้านหลังแรกๆหรือเปล่านะ โอเคครับผม ก็พามาดู เนี่ยบ้านโบราณนะครับ บ้านโบราณร้อยปีนะฮะ ที่ท่าแร่จังหวัดสกลนครนะครับ โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ